ท่านประธานที่เคารพดิฉันขัตติยา สวัสดิผล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ดิฉันขอใช้โอกาสนี้ค่ะในการอภิปรายรับทราบและสนับสนุนพระราชกำหนดภาษีส่วนเพิ่มพ.ศ. 2567 นะคะ ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญค่ะในการพัฒนาระบบฐานภาษีของประเทศไทยให้ทันสมัย และให้สอดคล้องกับมาตรฐานของการแข่งขันทางเศรษฐกิจในระดับสากลค่ะโดยในส่วนแรกค่ะดิฉันอยากจะขออภิปรายถึงแนวคิดเบื้องหลังค่ะว่าเพราะเหตุใดประเทศไทยแล้วก็อีกหลายๆประเทศทั่วโลกนะคะจำเป็นที่ต้องออกกฎหมายซึ่งเป็นพระราชกำหนดฉบับนี้มาบังคับใช้ แน่นอนค่ะว่าพระราชกำหนดฉบับนี้เป็นผลมาจากการที่ประเทศไทยนั้นได้เข้าร่วมข้อตกลงกรอบความร่วมมือเกี่ยวกับการป้องกันการโยกย้ายฐานภาษีของกลุ่มบริษัทข้ามชาติขององค์กรเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนาหรือที่เราเรียกกันว่า OECD นะคะซึ่งได้กำหนดให้ประเทศสมาชิกค่ะต้องนำมาตรการป้องกันการกัดกร่อนฐานภาษีระหว่างประเทศหรือที่เราเรียกว่า Pillar 2 นั้นมาบังคับใช้โดยให้ประเทศสมาชิกค่ะต้องเก็บภาษีเงินได้นิติบุคคลขั้นต่ำจำนวน 15% จากบริษัทข้ามชาติขนาดใหญ่ที่มีรายได้ตั้งแต่ 750 ล้านยูโรขึ้นไป โดยหลักคิดของมาตรการนี้ค่ะมีขึ้นก็เพื่อที่จะตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของการแข่งขันทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศในยุคโลกาภิวัตน์นะคะซึ่งเป็นยุคที่ระบบเศรษฐกิจของทุกประเทศทั่วโลกนั้นเชื่อมโยงกันจนแทบเรียกได้ว่าโลกทั้งใบนั้นมีตลาดเศรษฐกิจเดียวกันค่ะที่มีการเปิดเสรีทางด้านการค้าแล้วก็การลงทุนนะคะเกิดการเคลื่อนที่ของเม็ดเงินจำนวนมหาศาลจากภาคเอกชนจากทั่วโลกค่ะไปยังประเทศต่างๆที่คาดว่าจะสามารถสร้างประโยชน์และก็ผลกำไรให้ได้มากที่สุดส่งผลค่ะให้ที่ผ่านมาหลายประเทศนะคะได้ใช้สิทธิประโยชน์ทางด้านภาษีเพื่อดึงดูดเงินลงทุนแล้วก็เม็ดเงินจากบริษัทข้ามชาติขนาดใหญ่ให้เข้ามาลงทุนในประเทศของตัวเองแต่มาตรการดังกล่าวค่ะกลับนำไปสู่ความได้เปรียบแล้วก็เสียเปรียบในการแข่งขันระหว่างประเทศเพราะแต่ละประเทศค่ะต่างก็มีต้นทุนในด้านศักยภาพของการแข่งขันทางด้านโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็ทางด้านทรัพยากรที่แตกต่างกันซึ่งมันไม่สอดคล้องกับหัวใจของทุนนิยมตลาดเสรีที่ต้องการให้มีการแข่งขันที่เสรีแล้วก็เป็นธรรมมากที่สุด ด้วยเหตุนี้ค่ะแนวคิดในการกำหนดอัตราภาษีขั้นต่ำ 15% ตามมาตรการของ OECD นั้นเพื่อให้ประเทศสมาชิกต้องปฏิบัติตามค่ะจึงถือเป็นมาตรการที่วางอยู่บนแนวความคิดที่ต้องการจะลดความได้เปรียบและก็ความเสียเปรียบของประเทศต่างๆซึ่งเป็นผู้แข่งขันในตลาดโลกอาจจะนำไปสู่การสร้างความเป็นธรรมค่ะในการแข่งขันทางการค้าระหว่างประเทศให้เพิ่มมากยิ่งขึ้น ดังนั้นค่ะการออกพระราชกำหนดฉบับนี้ของประเทศไทยนะคะนอกจากจะเป็นการปฏิบัติตามกติกาของการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในระดับสากลแล้วที่เราได้เข้าเป็นสมาชิกแล้วก็ได้ยอมรับข้อตกลงเอาไว้ค่ะมันยังเป็นการที่จะช่วยส่งเสริมให้เกิดการแข่งขันทางการค้าระหว่างประเทศที่เป็นธรรมมากขึ้นอีกด้วย ในส่วนที่2ค่ะท่านประธานดิฉันอยากจะอภิปรายนะคะเพื่อที่จะช่วยคลายความกังวลค่ะให้กับประชาชนแล้วก็ภาคเอกชนจำนวนหนึ่งนะคะที่ได้แสดงความห่วงว่าพระราชกำหนดฉบับนี้ค่ะมันจะสร้างผลกระทบต่อการทำมาหากินต่อสภาพเศรษฐกิจแล้วก็การลงทุนของประเทศเราหรือไม่นะคะดิฉันอยากจะขออธิบายไปทีละประเด็นดังนี้ค่ะประการแรกนะคะพระราชกำหนดฉบับนี้จะเป็นการสร้างภาระต่อการประกอบธุรกิจของประชาชนทั่วไปหรือไม่ซึ่งหากเราดูจากหลักเกณฑ์แล้วก็เงื่อนไขที่ออกมาเราก็จะเห็นว่าบริษัทที่จะถูกจัดเก็บภาษีนั้นจะต้องมีองค์ประกอบดังต่อไปนี้ 1 คือเป็นบริษัทข้ามชาติขนาดใหญ่ 2 ค่ะต้องมีรายได้มากกว่า750ล้านยูโรขึ้นไปและ 3 ค่ะมีอัตราภาษีจ่ายจริงในปัจจุบันต่ำกว่า 15% ซึ่งจากหลักเกณฑ์ดังกล่าวมันจะทำให้เห็นค่ะว่าจำนวนบริษัทในประเทศไทยที่จะเข้าเงื่อนไขนี้มีจำนวนไม่มากจึงไม่น่าจะส่งผลกระทบนะคะต่อ ภาคธุรกิจขนาดกลางแล้วก็ขนาดย่อมในประเทศแต่อย่างไรก็ดีค่ะรัฐบาลก็ยังคงมีหน้าที่ที่จะต้องป้องกันแล้วก็ช่วยบรรเทาผลกระทบที่อาจเกิดแก่ประชาชนทั่วไปให้เหลือน้อยที่สุดนะคะเช่นกรณีว่าผู้ประกอบการบางส่วนค่ะอาจผลักภาระทางภาษีนะคะไปยังผู้บริโภคโดยการขึ้นค่าสินค้าแล้วก็ค่าบริการดังนั้นค่ะรัฐบาลก็ควรที่จะมีมาตรการคู่ขนานอื่นๆมาเพื่อที่จะควบคุมดูแลไปด้วยประการที่2ค่ะพระราชกำหนดฉบับนี้จะเป็นการลดขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศหรือไม่ ซึ่งเมื่อเราไปดูประเทศคู่ค้าของไทยรวมถึงประเทศเพื่อนบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้แคนาดาญี่ปุ่นตุรกีนิวซีแลนด์สหราชอาณาจักรออสเตรเลียเวียดนามแล้วก็ประเทศในกลุ่มสหภาพยุโรปค่ะเราจะพบว่าประเทศเหล่านี้ต่างก็มีกฎหมายเพื่อจัดเก็บภาษีส่วนเพิ่มในรูปแบบเดียวกัน รูปแบบเดียวกับพระราชกำหนดฉบับนี้นะคะรวมทั้งมาเลเซียสิงคโปร์อินโดแล้วก็ฮ่องกงที่ก็จะมีการประกาศใช้ในปี 2518 นี้ด้วยดังนั้นค่ะพระราชกำหนดฉบับนี้มันจึงไม่ใช่เหตุปัจจัยที่จะทำให้ประเทศไทยนั้นมีขีดความสามารถในการแข่งขันลดลงแล้วก็ไม่ได้ทำให้เราเสียเปรียบต่อประเทศคู่ค้าอื่นๆในทางกลับกันค่ะการออกพระราชกำหนดฉบับนี้มันจะเป็นการช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักลงทุนว่าประเทศไทยจะเป็นหมุดหมายสำคัญของการลงทุนเพราะว่าเราค่ะสนับสนุนความเป็นธรรมในการแข่งขันด้านการค้าระหว่างประเทศแล้วก็ปฏิรูประบบภาษีให้เป็นมาตรฐานที่สอดคล้องกับระดับสากลซึ่งมันจะเป็นปัจจัยหนึ่งในปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจลงทุนของบริษัทข้ามชาติอีกเป็นจำนวนมากนะคะในส่วนสุดท้ายค่ะท่านประธานคะพระราชกำหนดฉบับนี้ค่ะนอกจากมันจะไม่ได้สร้างผลกระทบที่น่ากังวลต่อเศรษฐกิจแล้วก็การลงทุนของไทยแล้วนะคะดิฉันยังเห็นว่าหากประเทศไทยค่ะสามารถดำเนินมาตรการการเก็บภาษีส่วนเพิ่มได้สำเร็จมันจะส่งผลดี2ประการด้วยกันค่ะประการแรกนะคะพระราชกำหนดฉบับนี้ค่ะมันจะช่วยเพิ่มระดับการจัดเก็บรายได้ของภาครัฐแล้วก็จะช่วยลดปัญหาการขาดดุลงบประมาณที่เรากำลังเผชิญมาอย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งหากประเทศไทยสามารถจัดเก็บภาษีจากกลุ่มบริษัทข้ามชาติขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นตามกฎหมายฉบับนี้ได้ มีการประเมินค่ะว่าเบื้องต้นภาครัฐน่าจะสามารถจัดเก็บภาษีเพิ่มขึ้นได้ประมาณ 12,000 ล้านบาทต่อปี และการจัดเก็บภาษีนี้ค่ะมันไม่ได้เป็นการเพิ่มภาระให้กับประชาชนทั่วไปหรือว่าธุรกิจขนาดเล็กแล้วก็ขนาดกลางแต่ว่าจะช่วยทำให้รัฐนะคะนำภาษีที่เก็บเพิ่มขึ้นได้ค่ะมาจัดทำเป็นนโยบายเพื่อที่จะช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจแล้วก็เพิ่มศักยภาพให้กับภาคเอกชนไทยได้มากขึ้นประการที่2ค่ะพระราชกำหนดฉบับนี้นะคะจะช่วยสร้างเสถียรภาพทางเศรษฐกิจในระยะยาวเพราะรายได้จำนวนมหาศาลค่ะที่รัฐจะเก็บเพิ่มขึ้นจะถูกนำไปใช้ในโครงสร้างพื้นฐานและก็ทรัพยากรมนุษย์นะคะไม่ว่าจะเป็นด้านคมนาคมด้านสาธารณสุขแล้วก็ด้านการศึกษาค่ะ ท่านประธานคะเป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าการพิจารณาถึงการลงทุนของบริษัทข้ามชาติในปัจจุบันค่ะแม้เรื่องสิทธิประโยชน์ทางภาษีนะคะจะถูกหยิบขึ้นมาพิจารณาแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นปัจจัยหลักเพียงเรื่องเดียวนะคะมันยังมีปัจจัยอื่นๆที่สำคัญกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังงานสะอาดหรือว่าประเทศนั้นๆมีข้อตกลงทางการค้ามากน้อยแค่ไหนนี่จึงเป็นโจทย์ที่ท้าทายของประเทศไทยค่ะที่เราจะต้องหาทางดึงดูดนักลงทุนจากต่างประเทศด้วยกลไกมาตรการแล้วก็เครื่องมืออื่นๆเพื่อมาทดแทนการให้สิทธิประโยชน์ในด้านภาษีแบบที่เราเคยทำมาก่อนค่ะเพราะการใช้วิธีการกำหนดอัตราภาษีบุคคลต่ำๆหรือให้สิทธิประโยชน์ทางด้านภาษีแบบเดิมเนี่ยมันอาจจะดึงดูดนักลงทุนไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะคะ ดังนั้นค่ะในสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญกับทั้งโอกาสและก็ความเสี่ยงในเวลาเดียวกันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลค่ะที่จะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะคว้าโอกาสที่อยู่ตรงหน้าให้กลายเป็นประโยชน์กับประเทศไทยได้มากที่สุดและในขณะเดียวกันค่ะก็ต้องเร่งออกมาตรการเพื่อที่จะป้องกันผลกระทบนะคะที่อาจเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนคู่ขนานไปด้วยค่ะดิฉันจึงขอเห็นด้วยและก็สนับสนุนพระราชกำหนดฉบับนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ